ครับผมสวัสดีครับ ครับยินดีต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่ช่องพงษ์ศักดิ์ Channel ครับ พบกันอีกคลิปนะครับ ครับคลิปนี้อยู่แปลงมันสำปะหลังครับสายพันธุ์ CMR 89ครับ คลิปนี้ก็จะพาเบิ่งลักษณะของหัวมันนะครับ ที่เป็นโรคใบด่างนะครับ ใบด่าง 100% นะครับมันได้แปลงครับ แต่ว่า ลำ แต่เป็นว่าเป็นโรคนะครับ สามารถเอาไปเฮ็ดพันธุ์ได้นะครับ ลำมันถือว่างามนะครับ เหมาะสำหรับการปลูกนะครับ อายุมันตอนนี้ได้ประมาณ9 ถึง 10 เดือนนะครับ แต่ว่าเป็นโรคทั้งหมดภายในแปลงนะครับ ลักษณะแนวปลูกก็จะปลูก เฉียง 45 องศานะครับ ระยะต่อต้นเขาปลูกอยู่ที่ 80 เซนนะครับ 80 เซนส่วน ร่องห่างอยู่ที่เมตร 20นะครับ แต่ว่าเขาบ่ได้ทำการแต่งกิ่งนะครับ เพราะว่ามันแปลงนี้ถือว่างามค่อนข้างจะเร็วนะครับ เพราะว่า พื้นที่ที่ปลูกนะครับ เป็นพื้นที่ที่เพิ่น ปลูกเห็ดฟางใส่นะครับ ก็จะมีดิน ค่อนข้างจะงามครับ แล้วก็บวกกับ มีปุ๋ยจาก เห็ดฟางนะครับบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกหรือว่าจะเป็น ขี้มันที่เหลือจาก การเพาะเห็ดฟางนะครับเขาก็บ่ได้ขนออกก็ทำการไถกลบเลยนะครับ คือว่าไงกับต้นทุนในดินค่อนข้างจะ โอเคครับ ถือว่างามครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็จะพามาเบิ่งครับ มันสำปะหลังที่เป็นโรค ในช่วงที่อายุ5 ถึง 6 เดือนนะครับ ว่าลักษณะของหัวมันแปลงนี้จะเป็นรูปแบบใดนะครับ แปลงนี้ก็จะเป็น CMR 89หมดทั้งแปลงนะครับ จะพาเบิ่งว่าหัวมันเป็นแบบไหนนะครับ ก็ทำการขุดได้หัวเดียวครับ เพราะว่า ถ้าเป็นคนดึงค่อนข้างจะลำบากนิดนึงครับ ครับลักษณะของหัวมันนะครับ CMR 89นะครับ อันนี้มันประมาณ10 เดือนนะครับ นับได้ตอนนี้ก็จะมีอยู่1 2 3 4 5 6รวมถึงหัวนี่ครับ ประมาณ7หัวครับ เอาหนึ่งมีอยู่7หัว นี่ครับ ลักษณะของหัวมันครับ7หัวมัน10 เดือนนะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยทั้งดินครับ ปุ๋ยทั้งดินบ่ได้ใส่นะครับ อาศัยปุ๋ยจาก การเพาะเห็ดฟางนะครับ ซึ่ง สูตรในการเพาะเห็ดฟางก็จะมี กากมันสดนะครับ มีปุ๋ยคอก แล้วก็ปุ๋ยเคมีนะครับ บวกกัน ถึงจะเฮ็ดให้เห็ดฟางเกิดได้นะครับ เราก็จะทำการปลูกเลยนะครับ บ่ได้ทำการใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยทางใบก็บ่ได้ฉีดนะครับ ก็ลักษณะของหัวมันครับ ขุดได้เหง้าเดียวครับ ว่าคนดึงค่อนข้างจะแข็งนะครับ เหง้านี้มีอยู่เจ็ดหัวครับ 7 ถึง 8 หัวนะครับ อันนี้มันแค่ 10 เดือนนะครับ แต่ว่าตามที่เคยปลูกมาครับ มันสำปะหลัง CMR 89 ก็ถือว่าให้ผลผลิตก็น่าจะโอเคอยู่ครับ แต่ว่ามาเสียหม่องก็คือว่า CMR 89 ตอนนี้มันอ่อนต่อโรคนะครับ งามเร็วแต่ว่าภูมิต้านทานต่อโรคค่อนข้างจะต่ำนะครับ ก็จำเป็นต้องการ ต้องโละออกครับ หาพันธุ์ใหม่มาลง สำหรับแปลงนี้ครับ กู้ออกก็น่าจะทำการหาพันธุ์ใหม่มาลงนะครับ คาดการณ์คร่าวๆน่าจะเป็นพวงเพชร ถ้าบ่พวงเพชรก็น่าจะเป็นอีเหลืองน้อยนะครับ เพราะว่าอีเหลืองน้อยตอนนี้ก็ยังบ่มีปัญหาเรื่องโรคนะครับ พวงเพชรก็ปลูกได้นะครับ ก็ผลสรุปนะครับ ก็มันแปลงนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดิน แต่ว่าผลผลิตก็น่าจะตอบโจทย์ในขั้นหนึ่งนะครับ ก็ต้นทุนแปลงนี้พื้นที่เกือบ 2 ไร่นะครับ ก็ลงทุนอยู่บ่หลายนะครับ ก็ใช้เป็นรถไถ 36 นะครับ ไถรอบเดียว แล้วก็ทำการยกร่องปลูกเลยนะครับ หญ้าก็บ่ได้เสียนะครับ ปล่อยเลยนะครับ พื้นที่ 10 เดือน พื้นที่เกือบๆ 2 ไร่นะครับ มันสำปะหลัง 10 เดือนนะครับ ก็คาดการณ์อันนี้เป็นมื้ออื่นนะครับ เดี๋ยวผลสรุปของแปลงนี้นะครับ ขออนุญาตลงใน EP ต่อไปนะครับ ว่าสรุปมันแปลงนี้จบอยู่ที่จักตันนะครับ พื้นที่เกือบๆ 2 ไร่กับสายพันธุ์ CMR 89 นะครับ ว่าเป็นโรคใบด่างทั้งหมดทั้งแปลงนะครับ จะจบอยู่ที่จักตันนะครับ เท่าที่ขุดกันเบิ่งก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็น่าจะพอได้ทุนจักหน่อยนะครับ แต่ว่าทุนก็บ่ได้ลงหลายนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็จั่งใดก็ฝากพี่น้องครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจทางช่องพงษ์ศักดิ์ Channel ครับ คลิปนี้อำลาพาจากคลิปไกลก่อนครับ พ้อกัน EP หน้าครับ ขอบคุณครับ